ช่วงหน้าแล้งที่ใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้ ต้นไม้บางประเภทใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นไฮโดรโปนิก หรือว่าเป็นระบบน้ำหยดที่เราไม่มีทีมงานมากพอที่จะเดินไล่ใส่ปุ๋ยเม็ด อยากจะเอาปุ๋ยของจอห์นคอย เจ สี่ หก สาม เนี่ยตำตำตำในครกแล้วผสมในน้ำแล้วหยดให้เลยหรือว่าฉีดให้เลยแบบนี้เนี่ยมันจะ work ไหมหรือควรจะใช้ปุ๋ยเดอะฮีโร่ดี คืออย่างนี้ครับต้องตอบตรงนี้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยเม็ดของจอห์นคอยผมนับว่าเป็นปุ๋ยพื้นฐานสำหรับต้นไม้ เพราะปุ๋ยเม็ดมันไม่ได้มีเพียงแค่ธาตุอาหาร มันไม่เหมือนปุ๋ยเกล็ดที่มีแต่ธาตุอาหาร แต่ปุ๋ยของจอห์นคอยนี้นะฮะนอกจากธาตุอาหารที่ครบ สิบสี่ ชนิดแล้วยังมีอินทรีย์วัตถุยังมีเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยสร้างระบบนิเวศของดินของต้นไม้ให้มันสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้น ก็จะส่งเสริมทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ ให้ต้นไม้มันมีศักยภาพมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ผลผลิตมันเพิ่มทวีคูณ แต่มันจะมีบางกรณีที่เราไม่สามารถที่จะใช้ปุ๋ยเม็ดได้จริงๆ ก็ใช้เดอะฮีโร่ครับ ปุ๋ยผงเดอะฮีโร่ผู้ผลิตเดียวกันกับปุ๋ย เจ สี่ หก สาม เลยครับ เราใช้ได้เลยใช้ทดแทน ผมใช้คำว่าทดแทนนะ ไม่ใช่ใช้แทนเลยนะใช้ทดแทนในช่วงช่วงหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะใช้ปุ๋ยเม็ดได้หรือไม่สะดวกที่จะใช้ปุ๋ยเม็ดใช้เดอะฮีโร่ทดแทนได้ครับ เพื่อจะทำให้ธาตุอาหารของต้นไม้เนี่ยยังคงมีอยู่เพื่อประคับประคองต่อไปยกตัวอย่างเช่นช่วงหน้าแล้ง หรือว่าเป็นช่วงน้ำหยดไม่ค่อยไม่ได้มีคนงงคนงาน หรือไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่แปลงผักการเกษตรได้แล้ว คือคนเข้าไปไม่ได้แล้ว ก็ใช้แบบนี้ก็ได้ใช้เดอะฮีโร่ทดแทนได้ แต่สำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแปลงที่มันเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วเนี่ย ผมจะจ้างโดรนฮะจ้างโดรนเอาไปโรยปุ๋ยเม็ดลงไปเลยครับ จ้างโดรน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันไม่ใช่ว่า เอ้ย เลือกหนึ่งไม่เลือกสองหรือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ครับเราสามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้นะ ทั้งปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยเดอะฮีโร่เราสามารถใช้ควบคู่กันได้เลยธาตุอาหารไม่เกิน และยิ่งใช้มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วย มันทำให้เห็นผลไวมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ร่วมกับปุ๋ยน้ำนะฮะ อันนี้ลดลงครึ่งหนึ่งได้นะ ปุ๋ยน้ำที่เราใช้เมื่อผสมร่วมกับเดอะฮีโร่มันสามารถที่จะลดปริมาณได้ลงครึ่งหนึ่ง ส่วนปุ๋ยเม็ดถามว่าลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งได้ไหม สามารถลดได้ถ้าเกิดเราต้องการปริมาณผลลัพธ์ผลผลิตที่เท่าเดิม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้ผลลัพธ์ผลผลิตที่ทวีคูณมากขึ้น ก็ใส่ปุ๋ยเม็ดในปริมาณเท่าเดิม มันก็จะช่วยทวีคูณผลลัพธ์ที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงหน้าแล้งช่วงที่เราไม่สามารถที่จะใช้ปุ๋ยเม็ดได้จริงๆ แล้วปุ๋ยน้ำก็ไม่ตอบโจทย์แนะนำครับ ปุ๋ยผง ปุ๋ยผงมันอยู่จุดกึ่งกลางครับ ระหว่างการเป็นปุ๋ยน้ำกับการเป็นปุ๋ยเม็ด คือปุ๋ยน้ำเนี่ยข้อเด่นของเขาคือดูดซึมง่ายดูดซึมเร็ว แต่ว่าธาตุอาหารอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับปุ๋ยเม็ด ส่วนปุ๋ยเม็ดครับธาตุอาหารมีครบ สิบสี่ ธาตุ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์ แต่เห็นผลได้ช้ากว่าปุ๋ยน้ำ เพราะฉะนั้นนี่คือปุ่ยผงครับ อยู่จุดกึ่งกลาง มันคือไฮบริดระหว่างสองตัวนี้ ระหว่างปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ด แต่จะเอาไปแทนปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำอย่างเดียวไม่ได้ครับ มันเป็นตัวของมันเอง ใช้ทดแทนกันได้ ใช้ทดแทนนะฮะ ทดแทน แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงระยะยาวก็ปุ๋ยเม็ดก็ยังคงเป็นปุ๋ยพื้นฐานอยู่ดี เพราะฉะนั้นช่วงหน้าแล้ง หรือช่วงที่เราใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้ ใช้ปุ๋ยผงเดอะฮีโร่ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นทดแทนปุ๋ยเม็ดได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรือสนใจเรื่องของปุ๋ยเดอะฮีโร่นะฮะ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ